จะซื้อมีดจะซื้อมาบ่
ถืออยู่รถ
ถ้าคอยได้อยู่บ่
หาเน็ตที่รถ หาตน ซีนมันดอกเฮา
นั่งมันได้ขักได้
หนังมันบ่เสียบ มามาพี่น้องมา ผู้ใดบ่กินดิบก็อย่าว่ากันเด้อ ลองซีนกับตับเบิ่งดู ครับทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ที่ติดตามและรับชมเด้อพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็ออกมารับเช้าแต่เช้านะ แล้วก็ ไปหาการจนแจ้งแต่ว่า บ่พบนะ พอดีเฮาลงมาโซนนี้เฮาเจอหมูนะหมูสามตัว มันตื่นเฮานะมันแล่นลงมาพี่ ตอนนี้เฮานำอยู่นำห้อยมัน แต่ว่าออกมานี่เฮาก็เจออีกนะแต่ว่า มันไปแล้ว เดี๋ยวนำเบิ่งห้อยมัน ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งนะ จักสิเจอหรือไม่เจอนะ เพราะว่าถ้าฝนตกห้อยมันจะลึบนะ ไปเมื่อกี้นี้ เพราะว่าเฮาขึ้นมานี่ เมื่อกี้นี้อยู่เดี๋ยวนี้ มันแล่นกลับคืนไปพุ่นนี่ ปีนคืนไปถึง นำห้อยมันอยู่ หมูสามตัวไปนำกัน นำมาฮอดนี่ฝนตกแห้งเฮาแห้งเฮานะพี่น้องห้อยเยอะลึบเลย แต่ว่า เดี๋ยวเฮาสิเลาะขึ้นไปเรื่อยๆนำไปเรื่อยๆ ถ้าเบิ่งว่า สิพบมันอยู่บ่นะแต่ว่ามันแล่นขึ้นมาพี่ ฝนก็ตกแต่ฝนไม่ตกมีโอกาสอยู่ครับ เห็นห้อยมันอยู่ ฝนยาตกจังมาใหม่นะ ตอนนี้ฝนตกเลยนำห้อยหมูก็ไม่เห็นครับ ลงไปก็พอดีโลดเจอมันโลด ไก่ป้าขันนะแล่นไปเจอไก่ป้า ไปก็พอดีเจอมันโลดแต่จริงนั้นนะเลาะหาก็แต่เช้าพอดอกหมูนะ เลาะหาตามหน้าผา มันดุดไม่ไหม้เลย เราคิดว่า มันสิมีอยู่ในทางนั้น แล่นลงไปกับที่จ้าเอเลย เมื่อคืนนี้ก็เจออยู่สูงนี่เมื่อคืน เจออยู่สูงนี่แหละ ฝนตกอีกแล้วโอ้ย ลำบากอะฝนตกได้ ฝนน่าจะตกโทมาเลยนะมื้อนี้นะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก แต่จริงมันตกตะวันนี่ ตะวันนี่ผัดบ่ตก มันจะตกขาแจ้งมานี่แหละ ฝนนะ วันนี้ก็มืดอยู่แต่บ่ตกวันนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดที่พักเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกเคิงกระเปะหมดเลยนี่หาบอน ย้ายก็
สยบอีกแล้ว
อพยพอีกก็ บ่ได้แล้วนี่แต่ ทีมงานยังไม่ทันมาครบจน เฮาก็ย้ายที่พักมาทำทบพี่น้องเอ้ย มาพักอยู่นี่เพราะว่าเฮาไม่มีเพตังเลยฝนก็ตกแห้งนะ เดี๋ยวพักกันย้ายมานี่มัน ย้ายลงมานอนทำนี่ก่อน ทีมงานเฮาก็ถือว่าพากันมาหมดเลยนะบดอนก็มาแล้วแต่ว่า ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์ว่าได้พี่หรือมานะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันนะ ถ้าลุ้นนำกันว่าสิมีได้เต็มอยู่บ่ได้ยินเสียงอยู่เมื่อคืนนี้2 บาทเพิ่นยิง อ่ะพี่น้องตอนนี้ย้ายมาอยู่ถ้ำพี่น้องเอ้ย บดอนก็มาแล้วถือว่าได้ข่าวดีมื้อนี้ เพิ่นได้ไก่มาตัวนึง ได้ไก่ตัวนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จะซื้อมีดจะซื้อมาเหรอ
ถืออยู่รถ
ผ้าคอยได้อยู่บูบอก
หาเน็บที่รถ หาต้น แต่พุ่นละ
ปล่อยให้คิดหลอกก่อน
กินดุพุ่นเนาะ มาหอดกะดังไฟให้อยู่ให้กินพี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะก็คือเก่า
คือเก่ามาแล้ว
โอ้ฝนตกพอหมู่ก็บ่ได้ยิงมันซ้ำ ปบ ไหวเลยนำไปนำมาก็เจออีก ได้ ฝนก็ตกห้อยมันลึบบาดนี้เลยออกมาเลย เอาย้ายที่พักมาลงมาพักอยู่ถ้ำนี่มื้อนี้ เพราะว่าเพตังก็ไม่ได้ถือมาเลยก็ไม่ได้เอามาหลอมคิดว่าฝนสิมีตกพอฝนตก พักคืนนั้น ไฟก็ลุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ทางนั้นก็อดไม่ได้เลยได้เห็นไฟลุกแล้วก็
คักเนาะอยู่นี่
ต้องอดบ่ได้ก่อน
เติมกาแฟเอากาแฟก้อนโลด
เอาตัวอดบ่ได้ก่อน
ยกขึ้นมาใส่แล้ว
ไปมาคืนกัน
อดไม่ได้เห็นต้มชุกแล้วก็
อยากนอนเด้
ต้มชุกแล้วก็อดไม่ได้คือกันแล้วนี่ก็กินแล้วเลย
แน่
สำคัญหมดแล้ว
มาฮอดกับดังไฟย่างเคิงอยู่บ่
เออ เครื่องเปียกหมดเลยย่าง
ดังไฟย่างเคิงพอดีมาก็เก็บเพิ่มไม่ทันมาไม่ทัน พอดีโอ้โหเอาเลย ไปย่างเอา โอ้โห มาทันแล้วสุ
มันยึดเลยได้เลยเจ้
ถือว่ายังมืดอยู่เลย อยู่ในถ้ำพี่น้อง มันคือฝนเด้มันก็คือย่ำแรงนี่แหละ มืดมืด โอ้แจงแล้วยังใต้โคมอยู่ยังมีเห็นหุงบ่
มันมืดบอลนี่
ตอนนี้ก็เฮ็ดโคไก่พี่น้องเฮ็ดอยู่ให้กินเดี๋ยวเฮาสินึ่งข้าว
แจ้งแล้วยังงันได้ไต่ห้องโคมอยู่เนาะลงมานี่เนาะ มืด ไปจะได้ไป เอาติดมือ และลิงแต่ขี้ดินด่าง น้อง ดินจะไม่นอน ใหญ่ก็มันยึด ยังบ่เฮยอยู่วะ เอาติด
ตอนนี้ครับค่ะนึ่งข้าวท่า ตอนนี้เฮ็ดโคยังทันแล้วนะก็ลกคนแล้ว นึ่งข้าวก่อน ทางนี้ก็ จีไก่ไว้ เฮ็ดไฟสองเตาเลย ไก่เด้มันไก่
อืม เข้าใจผิดได้บ่
ไม่เอกกับไม่โท ไม่เอกทั้งหมดได้เนาะ อาจจะมี
ไก่ไม่โทษ ไก่ไม่โทษ
ไก่นะไก่ไม่โทนะ
ไก่ก็ไม่ไม้แต่ก็ไม่เอ๊ะ เป็นไก่ไม่ม่วนไม่โทษ
นึ่งข้าวกะสุกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะน้อยจังเฮ็ดแจ่ว
พริกป่นก็มีแหละแต่ว่า
มีแล้ว
สบายเลย
ซอยจุแล้วว่ามัน
อืม ต้องเอาเพียมันมาขัวแล้วก็ ก้อยแจ่วเลย
โอเค
ล้างให้มัน <coughs> คักๆแล้วมาซอยโอ้โห สุดเท่านั้น
เอาเบ็ดก็หูก็มีอ้อแล้วเนาะ นั่นก็เฮ็ดโฟก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยล้างเรียบร้อย
ยังเฮา
เดี๋ยวทะขอนไม้เนี่ยเฮ็ดเก่งนะ มันไม่มีเลยขึ้นไปหาเพิ่นเห็นแล้วเก่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็จักไปคือ ชึบเข้าไปเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ ทางนั้นก็ โคขี้ละ
บางทีเราเป็นมากก็เป็น
ขี้ละมักเอาเท่าขี้มันบ่ชีนมันได้กินอยู่วะ
เอาแต่ขี่มันดีละ
โคเพมัน เพมันมีวะมีแต่โพนมันน่ะเนอะวะ
เออโคนมัน
พวกไก่พวกอันนี้เนาะ โพนไก่ แจวเห็ดแจวโอ้ แนวคักเลยมัน เดี๋ยวอาหารดีพี่น้องเอ้ยมันนี่ แจวกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปรุงเรียบร้อยแจวเฮาครึ่งถ้วยเลย เดี๋ยวถ้าเพมาแบบนี้เอาเพลงเลย
เกี่ยวอีกจักหน่อยก่อน มันอันนั้นกว่านี้
เชื่อท่านเลยว่าอันนั้นก็พุงมันนะ
พุ่งมันอยู่หันเลย
โคนมันพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเชื่อแจวนะแจวเฮาปรุงแล้วแล้วล่ะเดี๋ยวถ้า ทางนี้ก็ซอย ซีนมันโอ้ซีนมันขาวเขาเลยเนาะ ซีนชันมันใบเอามันซีนชัน
เพราะว่า กระดูกสันหลังมันหักเลยเด้
ตัดสันหลังเลย เจ็บคอนะของเรา
ผม โอ้ฮ้อนฮ้อน จับบ่ได้อันนี้ นี่นะ
เอามือจับหูแล้วนะ
จับหูแล้วบ่ โอ้
อ๋อมีเสือร้องไห้บ่อันนี้ก็
นี่
นี่มั้งนะ
โอ้โห
แม่ได้ โพยความมาแล้วได้
ความหวังอยู่ตัวนั้นได้บ่
แก้วนี่เนาะ
โอ้
ผมอำลำเลยบัดนี้
เริ่มทำกะเกิด ดีมาก ซีมเบิ่งก่อนเอาก็ได้ นะ ซีนมันดอกเฮา
นั่งมันได้คักได้
หนังมันบ่เสียบ มาพี่น้องมา ผู้ใดบ่กินดิบก็อย่าว่ากันเด้อ
หอมหุ่น
มาคักเลย เนาะ คักคักคัก
ซิมคำนัวก่อนบัดนี้
นัวอยู่
เดี๋ยวไปกล้องเฮานี่แหละบ่อยากงาม
ซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มามาพี่น้องมาลุยน้ำกัน โอ้ เนี่ยขี้ดินเด้ นี่เจียวกะโอ้ตัว
นั่งมันได้ครับ
ตรงลวงเลยบนนั้นไปเลยเนาะ
ปกติเพียมันเข้มข้นกว่านี้คมกว่านี้
มามาพี่น้องมา ลองซีนกับตับเบิ่งดู คักมาก ข้าวกับหอมน้องเอ้ย แซ่บกับเผ็ด
เอากับซีนกับนางใส่กันเลย
ทุกรสชาติเนาะ ดีแต่เราเตรียมผักมา ได้ บรรยากาศ
โอ้โหบ่ได้เปิดกล้อง
เอามา หน่อยแท้
เห็นแต่เฮานี่นะ
ถือว่าพอแต่ลงได้รอบนั้น อาจจะได้กินอีกรอบนี้นะ
อืม
ครบตอนเอาน้ำมันเพิ่ม
แต่พูดนอนได้กินเนาะ
มันไปนำกันตลอดเลยกินดุอยู่
เป็นได้ดูนะ
มานเด้อ
บ่ายเลยแต่นี่ก็มีใจมีเจอ
อืม
มา
แต่เก่ายังว่าคิดว่าบ่มี
บ่เคยได้เด้บ่คิดว่ามันมีแล้วเนาะ
อิ่ม พอแล้วคุณนึง ยังช็อกอ่ะ เข้าฮ้อนมา
เราบ่เคยกิน เอาคักๆแล้ว ยามแล้งกับยามฝนนี่ช่วงใดพอหลายกว่ากัน
คน
อ่ะเริ่มทยอยออกเจอคนคนคนเนี่ย ยังบานิ่วเพิ่นว่า
ยังคักอยู่
ยังคักอยู่ ลุยครับ
เริ่มแข็งมากแข็งมากแล้วเนาะ
เออมันเริ่มยากแล้วได้ฝนนะ
แต่ก็ยังตกอยู่
แต่ก็ยังตกอยู่ แจ้งสิแจ้งอยู่ เอาว่าจะแย่มันมือเหมือนนี้ ย่อยๆอยู่ในนี้ละ
ไปรับจ้างหนาได้นะ เวลาจีมากคูณแล้วเลยครับ
ยังอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่
นั่งมันแล้วสิจีอันนั้นซะก่อน
ท่านได้หมดเลย ถือว่ากินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันนี่ทางนั่นก็สิได้ปิ้งไว้ ขังไว้บ่ โอเคทุกคนสำหรับ มื้อนี้ก็อาหารดีพอสมควรมื้อนี้ ในตอนเช้ามื้อนี้ก็ถือว่า บ่ดอนจัดมาตัวหนึง ถือว่าเป็นอาหารที่ว่าหากินได้ยะ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เฮาก็พออยู่มื้อเช้านี้พอหมูนะแต่ว่าไม่ทัน ได้ลันมัน อ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพบพอได้ไหมในคลิปต่อไปพุ่นละคลิปหน้า หลังจากฝนหยาดตกพี่น้องเอ้ย เราจะไปหา เลาะเบิ่งหมูตัวที่เราเจอนี่นะ บ๊ายบายทุกคน